ค่ะพี่น้องเริ่มกินข้าวนำกันเด้อจ้า
ก้อยเนื้อเด้อจ้าก้อยเนื้อ
ก้อยเนื้อยายก็สิกินได้บ่พี่น้องบ่ยายสอนเฮ็ดตอนใหญ่แท้
ก้อยเนื้อเป็นตอนมาเป็นก้อยเนื้อสับมากินน้ำกันแล้วมีแกงส้มน้ำโยกับพี่น้องเบิ่ง
นี่แกงส้มบ่มีมันตั้งพี่น้องโอ้ยเลี้ยวเห็นบ่น้อนี่
ไม่เห็นกับสร้างว่างไว้
นี่สิกินอยู่ข้างล่างมื้อนี้นี่
มีข้าวเหนียวมีผักสาปุผักอีกอย่างล่ะยาสอนเอิ้นบ่ถูกนี่
ตะพู
มาเด้อมาแซ่บนำกันเด้อพี่น้องจ๋า
ไปซื้อผักลาดมาบ่
มีกระเทียม เฮ็ดครึ่งหนึ่งก็สร้างมันเนาะพี่น้อง พ่อให้เน้นกับข้าวบ่ได้เน้นคนเฒ่า <laughs> เน้นกับข้าวบ่ได้เน้นคนเฒ่า ข้าวเหนียว
กินข้าวเจ้าเด้อนี่ มันจะซิมก่อนยายสอนเด้อ
แซ่บ
ใส่อัมเพชร บาด
มันพออยู่
พี่น้องมึงแก่ยายก้อนละมีเอ้ยยายสอนเห็ดใส่ไผนอนนี่คอยต้องซับมูลเด้อ
ไม่เฮ็ดใจ พริกเผาพริกเผา แซ่บนี่ผักซาปูนี่แซ่บ
เอ้ยยำรสด้วยพี่น้องค่ะ
ใส่ตับ ใส่เนื้อฝากสุขุสุคนสมองสมอนเด้อจ้าเด้อ มาเด้อคุณยายมาเด้อ น้ำขาดบ่น้ำทอยอยู่
มันขาดอยู่มันสันบ่ มันสัน
เอาเนื้อสันมาโอ้ยยายสอนเปิดยายก้อนไว้ยังอุ่น ฟองงอมแงมงอมแงม <laughs> นี่หน่วยอันนั้นมัน เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ หน่วยอันนั้นนะเขาเอิ้นหน่วยหยัง
นี่ปลาคอพี่น้องนี่ก็แกงส้มมาไปกิน อยู่ข้างล่างตัก
เดินหน่อยพันทิพย์ กินข้าวน้ำกันเด้อล่ะ แม่หวานแม่ติว
เขาซื้อมันมาให้เขาว่าไปผ่านก็ควรเขากันเนาะ
บ่าวอุดรบ่าวอย่างเนาะยายสอนเคยจำชื่อบ่ได้น้อง โอ๊ยเอิ้นชื่อได้บ่ล่ะพี่น้อง
จำมาได้
ผิดกฎบ่ อยากผิดกฎ YouTube
มาจ้าพี่น้องรอบง
กฎบ่
ไปทำไปเลย ไปสุดเนาะ แม่เนาะ ทำอะไรสวยจะสอน
เราสดใสไปเลยป้าบ่
แล่ป้าอยู่บนเรียกจะแล้วเขาสั่งก็แล่ซอยกั้งเลยที
ยายสอนก็แต่ยากอยู่ยายสอนว่าสิไปเบิ่งตะเพลงไหนป้าบ่แหละพอดีแต่งโตให้หลานเป็นสียา ยายแซ่เขาก็เอาไปอ่อนหน่อย
เบิ่งไว้ดี
ข้าวฝุ่นขอเราวิธีแล้ว
ทางนี้กินนี่ มันพออยู่พี่น้องกินได้อยู่ตอนยังก็ได้
เอาสิไปเฮ็ดคลิปอันคุดมันสาคูอยู่ของเขาเอาไป
เขาไปขายอยู่
ใส่หน่อยเพื่อเขาเถาเว้ย10 บาทก็เด่นเห็นแต่ว่าก็เด่นใส่มาหลายๆโดดเนาะพี่น้อง
ถุงละ20นะคะ
บอก
ถุง20
ถุงนึง ใส่จักหัวไปเห็นมาถึงหาหัวสัก
ถุง20 บาท
เออจากพระเจ้าเตี่ยน้องยืนมากินข้าวเหมือนกันเด้อ เออซื้อมาทัวถึงก็จะว่ากันเด้อพี่น้อง โอนเห็นบอรักนะคิดถึงทุกคนนะ
ตอนกินข้าวเหนียวยายก้อนกินข้าวเจ้าเร็ว
โอ้ฟังมันขอเตาก่อน
ตักมาล่ะหิว กินข้าวมื้อใดกะ
เตียงเหรอ
เดี๋ยวกินข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงเลยพี่น้อง ตาย
ข้าวแรงคือข้าว4 ทุ่ม
ข้าวแรงคือข้าว4 ทุ่ม จองมึง เนี่ย ตับ
โอ้ แล้วสามนาทีกินตับดิบหัว
ตับลองไปลวกก่อน
ยำเบิ้งโอ้ย ข้าวว่าจัน
บ่ขาดบ่
แต่มันกินเบิ้งข้าวอะไรจังแล่นดื้อดื้อดื้อ
บ่โอ้จังขี่จักรยานไปเอานะ
ตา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 อยู่สิที่จมไปสุดทาง ว้า มันเคยกินเนาะพี่น้องจะได้มาเบิ่งตับกล้วยตับงอมันกินอยู่หวานบอก
น้องจะขอตัวไปถามเจ้าเพลงก่อนเอาเพลงถึงมาเอิญ แป๊บนึง
แต่มันเนาะ เพิ่นสิเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง
ว่าจะเกี่ยวเขา เบิ่งถึงมาอื่นบ่
ตอนนี้ฝากสุคู่สุคนเด้อจ้า <laughs> ฝากแค่ก้อนหนึ่งตอน วางไว้ แซ่บแหง พี่น้องเอ้ย ม่วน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  แล้วก็อ่ำ
น้องพี่น้องเขาต้อง รถเปื่อยแล้วก็โต้กับพี่น้อง
ขอตัวก่อนนะ
โอ้ยปิน
ฮะ
โอ้ยปิน
บอก อืม <laughs> อ่ำไปหยังไปเกี่ยวข่าวบ่
เกี่ยวเขาตั้งสัมพันธ์แล้วก็สิเกี่ยวของยายหาถุงปุ๋ยไว้พี่น้องสิไปเกี่ยวเขาละเด้อเขางามจะได้บ่20บ่
ไปเสียบไม้ไปเลยมาหาเขาว่าเขา
บ่แล้วจะเอาไว้ถ้าปั่นมันโอ้ยไว้ถ้าอัดให้งัวมันถึงสำนักก็อัดได้ พอเพื่องมันหนาอยู่ เขาจะอัดให้บ่
เอา
ฮะ
เอาเสียบไม้ไปเลย
ลุงคำพันธ์มันว่ามันอื่นปู <laughs> อะไรหลานก็ได้ หลานอื่นบ่อื่นซื้อปู
ฮะปืนลงมาได้จะตาย บอกว่าห้ามเอาวัวควายลงจะอันนี้
สะอาด
จะอาดฟาง ยังได้เอานั่นคนนั้นอ่ะจะไปก่อนอ่ะ บอกไปเลยเด้อ เหยียบไม่ถุงปุ๋ยอะไรก็ออกไปกับมึงนี่ล่ะ หาเพื่องหงากนำต้องไปเอาไก่ของบ่คนเขาจะของไก่
มันบ่มีเครื่อง
พี่น้องตับตับ
เอา
ยกไปอีกแล้ว
มาลูกเลยเอิ้นสาวเหรอ โอ้ยไหนบ่เออ
หาทางกุยล่ะ
ตาเล่า
มันแบบอย่างนี้เอารถอยู่ไปนั่ง กองมองเสียไว้แล้วใส่รถมา เออทิ้งที่เรา ทิ้งนะฮะเอาอันนี้ลูกว่าเอามันนอนอย่างเรียนอยู่ก็ประมาณนั้น
นอน
ก็ผัวมันอ่ะ
บ่
ฮะ
โอ้ยพี่น้องเอิ้น
มันจะเออจะเก็บได้เพิ่นเคยก่อน
เอ้ยก็จะเอิ้นสกิปไปเลยหยุดก่อนโอ้ย เดี๋ยว โอ้ยพี่น้องเอ้ย
พี่น้องยายก้อนมันคืออันเนี่ยแม่มันน้องสาวหลาบ่คือแห้งเนาะ คืออีหลี คือแม่น้องสาวหลากินอันนั้น อัน
แล้วอะแล้วแซ่บนะ
อ๋อ คือแห้ง
อ่ะอะไรก็ตามขึ้นกินกับพี่น้องเกี่ยวพระท่านมาถึงดอกเพราะว่าหน่อยเนาะ
แล้วสองออกไปให้กัน
ไปสอนจะออกไปทาครีม ไอ้รถเกี่ยว เอา
แสบบอยแต่มาแสบแห้งใส่เพื่อน
ไม่หิวเนาะ
หิวเขา คุณยังแสบแห้งเดี๋ยวเฮ็ดอีกแน่อีกแน่อยู่ จังได เอาข้าวเหนียว
เอาเนื้อก็เหมือนกันบ่
บ่แข็ง เอาไปหน่อยเนาะ
เอาเหรอเอาของแจรถเอามารถ เอารถใหญ่ออก
บอกมันแน่ว่าไหนเพื่อนเขียวๆมันหอบไปแน่ ขากูบ่ดีนะมันกูได้แค่ไปกำกับซื่อๆแหละ แค่ยังอะไรย่ายอ่ำเนี่ยเจ็บขา
โอ้ยกินตับกันพี่น้องกินแต่อันดิบๆเลย
ตามยายสอนไปต้มก็ยายสอนกินมันดิบๆดอกโอ้ จะได้ก็จังหันกินดิบ
ข้าว เออลวกมัน
ยายสอนยอมเลย
แค่ลวกแล้วมันแบบกินเลย
หรือเป็นตับอันนี้บ่ตับหัวตับควายบ่
ข้าว อ่ะแล้วเพื่อ
เขากินตับหมูเองมานั่นให้เบิ่งอู้
กินข้าวค่ะกินข้าวจ้า โอ้ย
ยำมะพริกอ่อนเนาะแซ่บ
เอา
มันยายสอนท่านสดแกงยายก่อนน่ะ หวานแซ่บ แกงสม
อันอุ่นอีกอันนี้อันอยู่อุ่นโดนเหรอเนาะอุ่น
เอาไปเด้อก็จะกิน
เย็น
ที่หลังของเขายังขอเข้าไปอีกพี่น้อง
ก่อนแล้วไปนี่จ้ะเนาะ แล้วไปไหน
เฮ้ยมึงแม่นอนนำกันหลับจ้าอยู่ กินเดี๋ยวนี้จะลองเดี๋ยวนี้ได้คลิปนี่พอไปได้ลงคลิปแต่เมื่อวานแล้ว ลูกสาวกับท้ามหาแม่ก็ไม่เห็นลงคลิป เอา
เดี๋ยวน้องตัวก่อน
เฮ้ยมึงน่ะ
แล้วช้อนอีกด้วย มันแห้งก็กิน
กินเลย มาได้คลิปตั้มสมหงกินจักเถื่อยก่อนมันตั้มแซ่บแซ่บได้พี่น้องแต่มาตั้มให้กินจักเถื่อ โอ้
มันนี่ไม่ค่ะ ส้มตำนั่นบ่ขายเลย
ตั้มไหน
ตั้มสมชาย บ่ขายได้ใส่
ดูอยากกินกุ้งเดี๋ยวสอนมันซื้อกุ้งมาไว้นั่น125
โอ้ไงผม
บาท
โลนึงบ่
เครื่องโลก ว่าแม่ต้มให้กินไหน
ตัว 150
แม่ต้มให้กินต้องเที่ยงก็ได้ แม่เฮ็ดคลิปอยู่แม่ว่า
ตัว 150 บ่
250 พี่น้อง
ต้นไหนบ่
12 นาทีละ กินบ่เบิดดอก แต่ก็สิอันกินต่ออยู่ บายเด้อ กินฮอดสะขุงสะขุนคนนะจ้า อย่าลืมสับตะไคร้ใบมะกรูดให้ยายสอนเลยเด้อ บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า
รักนะ บ๊ายบาย คิดถึงทุกคนนะคะ
ก็ข้าขี้เข่าครับปาก